สำหรับ นักเรียนชั้นป .1 นะครับ นะในครั้งนี้เนี่ยจะไม่มีการ เก็บคะแนน นะครับเพียงแต่ว่าจะเป็น เหมือนก็จะเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยให้เด็กๆเนี่ย ได้ฝึกนะครับได้ฝึกใช้การสังเกตนะ ก็คือจะเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นเกม จับผิดภาพ นะครับ โดย เดี๋ยวครูเนี่ยจะสาธิตวิธีการใช้แอปผ่านโทรศัพท์มือถือ Android นะครับส่วนใครที่ใช้ iPhone เนี่ย นะครับครูไม่แน่ใจว่าแอปพลิเคชันนี้จะมีอยู่บน ใน App Store ของ iPhone หรือเปล่านะครับนะลองหาดู ถ้าคนที่ใช้ iPhone แล้วมันไม่มีลูกนะครับให้เข้าเว็บไซต์นะลองหาเกมจับผิดอะไรก็ได้นะครับในช่วงสัปดาห์นี้ลองเล่นดูลองฝึกวิธีการสังเกตดู นะครับหลักๆคืออยากให้ฝึกวิธีการสังเกตเฉยๆแหละ นะครับ นะก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยครูจะสอนวิธีการติดตั้ง นะครับแอปพลิเคชันนี้นะชื่อของแอปพลิเคชันเนี่ยครูจะส่งไปให้ใน LINE แล้ว นะครับ มาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะครับ นะ ก็ให้นักเรียนนะครับเปิด แอปพลิเคชัน Play Store ขึ้นมานะครับซึ่ง หลายๆคนก็ที่ใช้ Android เนี่ย จะต้องมีอยู่แล้วล่ะนะครับนะชื่อว่า Play Store นะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมที่เป็นสีสีอย่างนี้นะครับก็เปิดเข้าไปเลย นะครับเสร็จแล้วกดแว่นขยายครับ นะครับกดแว่นขยาย นะครับ เอาชื่อของแอปพลิเคชันเนี่ย นะครับเอาชื่อของแอปพลิเคชันเนี่ยไปใส่ในช่องค้นหาได้เลยนะครับมันชื่อ Spot It Find the Difference นะครับก็คือการค้นหาจุดแตกต่างนั่นเองนะครับปึ๊บ นะครับนักเรียนจะเห็น โปรแกรมเยอะมากเลยนะครับให้เลือกไปที่คล้ายๆรูปนกเงือกนะครับอันที่3นะครับคล้ายๆรูปนกเงือกเนี่ย อันนี้นะลูกอันนี้นะอันนี้นะ นะครับ นะอันนี้ที่เป็นรูปอันนี้นะครับแล้วก็กดติดตั้งเลยลูก นะครับกดติดตั้งเลย นะครับปึ๊บเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นรูปนี้นะครับ แล้วกดติดตั้งได้เลย นะครับขั้นตอนการค้นหาแอปพลิเคชันเนี่ยของแต่ละมือถือเนี่ยอาจจะแตกต่างกัน นะครับ แต่ว่า มันจะ มีชื่อแอปหรือรูปของแอปเนี่ยเหมือนกัน นะครับ ทำไมถึงติดตั้งไม่ได้ล่ะ ระหว่างรอติดตั้งนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง อันนี้กำลังติดตั้งอยู่นะครับนะเราก็รอสักครู่หนึ่งนะครับถ้าเกิด มันติดตั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับไอ้ปุ่มเล่นตรงเนี้ยไอ้ปุ่มที่ชื่อว่าเล่นเนี่ย มันจะเป็นปุ่มสีเขียวนะครับเราก็สามารถกดเข้าไปได้เลย นะครับแล้วไอคอนของแอปพลิเคชันตัวนี้มันจะไปอยู่ที่หน้าจอของนักเรียน หลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยคราวหลังที่เราเข้ามาเล่นเนี่ยเราไม่ต้องติดตั้งแล้วเราแค่กดที่หน้าแอปพลิเคชัน นะครับ นะมันก็จะเข้านะมาสู่เกมตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยพอเป็นสีเขียวแล้วเราก็กดเล่นเลยนะครับกดเล่นเลย กดเข้าไม่ได้ ติดขัดนิดหน่อยเดี๋ยวครูลองกลับไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ นะเนี่ยมันจะมีตัวแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับโผล่ขึ้นมาเลยนะ Spot It เนี่ยนะครับ แล้วก็กดเข้าไป นะครับ คราวนี้เนื่องจากตัวโปรแกรมเนี่ยมันเป็น free version นะครับ นะมันก็อาจจะ มีโฆษณาอะไรคั่นบ้างนะครับ นะแต่ถ้าเกิดใครที่ อยากซื้อเวอร์ชันเต็มนะครับเวอร์ชันเต็มคือไม่มีโฆษณาเล่นได้เรื่อยๆเนี่ย รู้สึกว่าราคาจะอยู่ประมาณ35 บาท นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตหรี่เสียงลงนิดนึงนะ เดี๋ยวเสียงเกมมันจะดังไป นะครับโอเค นะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะครับวิธีการเล่น นะครับวิธีการเล่น นะ ก็คือกดรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับนะป้ายสีฟ้าเนี่ยแหละรูปสามเหลี่ยมที่คล้ายๆรูปเพลงนะครับ กดเข้าไปเลย นะครับเขาจะแนะนำวิธีการเล่นก่อนนะครับข้างบนที่เป็นรูปดาวเนี่ยก็คือจะมีจุดที่แตกต่างระหว่าง2ภาพเนี้ยกี่จุดอย่างอันนี้มี3ดาวก็มี3จุดนะครับโดยเขาจะไกด์ให้ก่อนก็คือตรงนี้ นะครับถัดไปจากรูปดาวที่ไปทางขวาเนี่ยที่เป็นรูปแว่นขยายเนี่ยนะครับ นะ ก็คือหินนะครับหรือตัวช่วยนะซึ่งเรามีตัวช่วย3ครั้งเขาจะช่วยหาให้เราได้เนี่ย3ครั้ง นะครับ นะหลังจากใช้3ครั้งไปแล้วก็จะไม่มีตัวช่วยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเก็บไว้ในด่านที่มันยากๆแล้วกัน นะครับแล้วก็กดไปเลยตามไกด์นะครับคือตอนนี้เขาบอกว่าปากเนี่ยมันแตกต่างกัน อันนึงเป็นสีดำอีกอันนึงเป็นสีเหลืองมันไม่ใช่เราก็กดไปได้1ดาวแล้ว จุดที่2ครับเราก็หาว่าเอ๊ะตรงไหนที่มันแตกต่างกัน อย่างนี้ครูมองว่าเอ้ยปีกเนี่ยนะปีกเนี่ยมันแตกต่างกัน นะฝั่งหนึ่งเป็นสีขาวอีกอันนึงเนี่ยมันเป็นสีเหลืองตรงนี้ นี่ได้อีก1ดาว นะ จุดที่3ที่ครูมองเห็นอุ้ยขามันนี่ไง ฝั่งขวาเนี่ยขาสั้นฝั่งซ้ายเนี่ยขายาวอีกจุดหนึ่ง นะครับ เราก็จะผ่านนะครับนะ3จุดตามดาวที่เขาให้มา แล้วก็กดไปต่อ นะครับ อย่างที่บอกครับมันเป็น free version คือมันจะมีโฆษณาแถมมาเรื่อยๆ นะครับมันขึ้นมาก็ไม่ต้องทำอะไรกดปิดลูกกดปิดนะครับกดปิดปุ๊บ แล้วก็ไปต่อ อันนี้มี3ดาวแปลว่ามีจุดแตกต่างอยู่กัน3จุด นะครับลองหาดูซิอยู่ตรงไหนบ้าง หนึ่งแล้วครูมองเห็นแล้ว นะครับนะก้อนเมฆก้อนเมฆเห็นไหม ฝั่งซ้ายไม่มีก้อนเมฆฝั่งขวามีก้อนเมฆเราก็กดเลยก้อนเมฆเนี่ยไม่ใช่1จุดละ1ดาว2ไอ้รูปคล้ายๆนกเนี่ยแหละ นะครับคล้ายๆนกที่อยู่ข้างๆเมฆเนี่ยแหละ นะครับ กดไป นะครับ และอีกจุดหนึ่งใต้ปากใต้ปากเห็นไหม นะครับ นะมันเป็นสีแดงแต่อีกฝั่งหนึ่งเป็นมันไม่มีนะครับเราก็กดเลย เป็น3ดาวนะครับ นะ ไปต่อ เด็กขี่จักรยานดูสิครับนะ อันนี้มี3ดาวแปลว่ามี3จุดที่ต่างกัน มีอะไรบ้างสังเกตดูดีๆ ถุงมือครับถุงมือเห็นไหม ถุงมือฝั่งซ้ายเนี่ยเขียว2ข้างแต่ฝั่งขวาเนี่ย มีเขียวกับมีชมพูถุงมือ1ดาวละ อะไรอีกรองเท้า นะครับรองเท้านะสี แดง มีอะไรอีก นะช่วยกันหาสิมีอะไรอีก เอ๊ะตรงไหนนะ กิ่งไม้พุ่มไม้ข้างหลังเห็นไหมลูก ในขณะที่ฝั่งซ้ายเนี่ยมี3ก้านฝั่งขวาเนี่ยมีแค่2ก้านนี่ นี่ นะครับ ไปต่อดูซิไปต่อดู ปึ๊บ ตรงถ้ามัน rate us ขึ้นมาเนี่ยก็คือเขาถามว่าให้ดาวกับเขาไหม นะครับ นะเราก็กด later ก็ได้นะครับ later อ้าวอันนี้มี5ดาว นะมี5ดาวแปลว่ามีจุดแตกต่างกันทั้งหมด5จุด นะครับนะไปดูเลย1ละครูเห็นละหาง หางเห็นไหม นี่2หู ฝั่งซ้ายชมพูทั้ง2อันฝั่งขวามี สี น้ำตาลด้วย กดไป3ปากของแมวฝั่งหนึ่งยิ้มเห็นฟันอีกฝั่งหนึ่งยิ้มไม่เห็น นอกจากฟันของแมวแล้วฟันของหนูอีกฝั่งซ้ายมีฟันฝั่งขวามีฟันไหม ไม่มีนะครับ จุดสุดท้ายจุดสุดท้าย นะครับ นะเอ๊ะอะไรที่มันยังแตกต่างกันอยู่นะ คิ้วไงเห็นไหมคิ้วมันไม่เท่ากันลูก แมวตัวซ้ายกับแมวตัวขวาคิ้วมันไม่เท่ากัน นะครับเอ้า ทำไมอ่ะ นะครับ นะ นะครับ ก็เล่นอย่างนี้แหละลูกก็เล่นอย่างนี้แหละคือ ให้เป็นเกมที่พัฒนาทักษะละกัน นะครับ นะก็ อาทิตย์นี้จะไม่มีการเก็บคะแนนนะให้ เล่นกันขำๆพักๆไปเรื่อยๆ นะครับนะแต่ว่าก็ พยายามนะลูกพยายามทำด้วยตัวเองลองหาด้วยตัวเองนะหรือจะเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ นะครับ นะก็คือวันนี้จะฝากแอปพลิเคชันนี้ไว้ นะครับ นะ ส่วนใครที่เป็น iPhone แล้วไป search ใน App Store แล้วมันไม่มีนะครับขอโทษจริงๆนะลองหาแอปที่มันคล้ายๆกันเนี่ยลูก นะคล้ายๆกันที่มันเป็นเกมจับผิดภาพเนี่ยเอามาลองเล่นดูในสัปดาห์นี้ นะครับ นะสัปดาห์นี้ก็จะฝากไว้เท่านี้นะลูกนะเดี๋ยวครูจะ ฝากแอปอะไรไว้ใน ไลน์ให้หมดเลยนะครับ นะโอเค วันนี้นะครับเอาไว้เท่านี้ลูกไปลองลงแอปพลิเคชันแล้วลองเล่นดูนะครับ เจอกันสัปดาห์หน้าครับ